วันนี้มาสวนมาดูต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ กำลังแตกยอดต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สอง ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ อันนี้ขนุน พันแดงสุริยา ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ฝรั่ง กิมจู มีรอยออกดอกด้วยนะเนี่ย แต่ร่วงไปแล้ว ก็น่าจะติดแล้วแหละ เอาไป อันนี้คือป่ายูคาของเรานะคะ ก็จะมีคลองน้ำ อันนี้เป็นต้นมะนาว สองสามต้น กำลังเริ่มแตกยอด อันคือลูกชายเราค่ะ ก็กระท่อมน้อย อันนี้คือมะปราง อินทบาทหรือเปล่า มะปราง อินทบาท ไม่แน่ใจ จำไม่ได้ สองต้น กำลังแตกยอดสวยเลยค่ะ อ่า พูดทูทักทายหน่อยครับ พูดทูทักทายหน่อยครับ พูดทักทายหน่อยครับ อันนี้ ต่อมาอันนี้เป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ไร้เมล็ดนะคะ หนึ่งต้น ปลูกไว้สองต้น อันนี้อีกต้นหนึ่ง รอดแล้วแหละ เพราะว่าปลูกน่าจะ สามเดือนแล้วมั้ง อันนี้ทุเรียนอีกต้นหนึ่ง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ใบร่วงหมดแล้ว แต่อันนี้มันก็แตกยอดอยู่นะ แตกยอดอยู่ อันนี้เป็นต้นมังคุดนะคะ มังคุดก็แตกอยู่ แตกยอดมาแล้ว หนึ่ง สอง สามยอด อันนี้มังคุด อันนี้เป็นต้นมะยงชิดนะคะ มะยงชิดก็ติดอยู่ แต่ไม่รู้จะติดอีกนานไหม อ่า เห็นตาเริ่มจะแตกตาอยู่น่าจะติด ต่อไป ต้นลำไย อันนี้ลำไยนะคะ แตกยอดอยู่ ทั้งหมดที่ปลูกนี่คือซื้อ ซื้อต้นมาจาก อินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ต้นเงาะ รอดไหมทุกคน คิดว่ารอดไหม แต่ก็ปลูกนานแล้วนะ สามเดือน สี่เดือน ไหนดูยอดมันดิ อ๋อ ยอดไม่ได้ ไม่ได้แห้ง อันนี้ก็ลำไยเหมือนกัน ก็น่าจะรอดอยู่ อันนี้เป็นอะโวคาโดพันธุ์บูธเจ็ดนะคะ มีต้นเดียว จริงๆใบมันเยอะกว่านี้นะ ปุ๊บ เอาใบมันออก เพื่อให้มัน ยอดมันแตกสูง สูงขึ้น ไวขึ้น สวย อันนี้สวย น่าจะติด นี่ก็ลำไยอีกต้นหนึ่งค่ะ ลำไยไม่น่าห่วง เพราะว่าน่าจะติดแต่ทุเรียนอะ ปลูกแบบลุ้นๆ อันนี้ก็เป็นทุเรียนอีกเหมือนกัน น่าจะเป็น มาก็ปลูกทุเรียนหลายพันธุ์น่ะ นี่น่าจะเป็นก้านยาวหรือเปล่า แล้วก็เหลืออีกต้นหนึ่ง อ่ะ อ๋อ นี่อีก อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ไม่น่ารอดมั้งเนี่ย แม่เอาปุ๋ยมาใส่ยัง ไม่เห็นแตกยอด อันนั้นพวงมณีหรือเปล่า โอ้ อันนี้แตกยอดใหม่เนี่ย แม่เก็บผักบุ้ง
นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปหาทูกโอ้ นี่ป่าพริกนะคะทุกคน ป่ากล้วยป่าพริก
แม่มองมาจากนู่นมาอีกไม่ชุด นี่มันชุดเย็น ข้าวอันนี้ ไม่ได้
ไปหามันก่อนเดี๋ยวมันร้อง อะโวคาโดก็งามกว่าเขาเลย สวยอ่ะ วิวบรรยากาศที่สวนยามเย็ นะคะ ดูวิวเขา ไม่รู้เห็นเขาหรือเปล่า กระท่อมน้อยหอยสัง เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตต้นไม้ให้ดูอีกนะคะ เอา bye bye พูทูพูทู bye bye